เดี๋ยวดูนะครับว่าคันนี้จะขนหมดไหม มาเรามากับแฝดสยอง Channel ไม่ต้องถอนครับผม
ขอบคุณครับ
ครับอันนี้
ครับขอบคุณมากครับ
ครับช่วงนี้เงียบไปลง
โอ้โหแย่เลยครับตรงนี้
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพลาซ่านะครับสำหรับวันนี้ทุกคนเราจะไปทำบุญกันนะครับสำหรับช่องโมโตพลาซ่านะครับใครที่ติดตามช่องโมโตพาซ่านะครับที่ติดตามไม่ว่าจะคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์อะไรต่างๆก็คิดซะว่าก็เป็นการร่วมกันทำบุญด้วยละกันนะครับซึ่งวันนี้เราจะไปทำบุญที่โรงพยาบาลสนามนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็แบบบริจาคมาแบบผมบริจาคเป็นแบบโรงพยาบาลพระบาทน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้ไปบริจาคเป็นเป็นสิ่งของอะไรเนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเท่าไหร่แล้วก็บางทีมีคอมเมนต์แบบเฮ้ยขับรถก็แพงทำไมไม่เอาอะไรทำคลิปไร้สาระเป็นวันทำไมไม่เอาไปทำบุญนู่นนี่นั่นบ้างก็อย่างที่บอกครับผมก็ทำอยู่ประจำแต่ก็ไม่ได้ถ่ายลงเท่านั้นเองทุกคนเออแต่วันนี้เนี่ยจะไปทำบุญก็เลยเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะครับวันนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำด้วยนะก็คือตัวนี้เลยนะครับนี่ชาริสมานะครับก็ตัวนี้ผมก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับใครที่สนใจนะใครที่อยากดูแลตัวเองใครอยากหน้าเด็กใครอยากแบบมีสุขภาพที่ดีขึ้นติดต่อสอบถามมาได้ที่ไลน์ด้านล่างนี้เลยเลยใครอยากสอบถามรายละเอียดก็ทักมาได้เลยนะจะมี stand เนาะ stand ใครขับบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับอย่างที่บอกวันนี้เราจะไปทำบุญกันเราก็จะซื้อแบบอาหารแห้งเนาะพวกข้าวสารพวกไข่อะไรเงี้ยที่จำเป็นนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะซื้อไปบริจาคแล้วก็เดี๋ยวก็จะแวะซื้อพวกข้าวกล่องเนาะสัก ยี่สิบสามสิบ กล่องเนาะไปบริจาคคนแบบข้างๆทางที่เราเจอหรือเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์พี่แท็กซี่ที่เขาต้องใช้พลังงานในการทำงานในแต่ละวันนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปแจกเขาด้วยนะครับก่อนชมคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกันด้วยไปงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าทุกคนไปโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเรากำลังจะไปดูพวกข้าวกล่องเพื่อที่จะแบบแจกคนแบบพวกพี่วินมอไซค์หรือแบบพวกพ่อบ้านแม่บ้านที่แบบทำงานอยู่ที่เราพบเจอเนาะอาจจะไม่ได้เยอะทุกคนเพราะว่าแบบเราหาร้านกับข้าวไม่ได้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะซื้อข้าวสารอาหารแห้งแบบพวกอาหารแห้งนะไปให้ที่โรงพยาบาลสนามนะครับโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปซื้อของกันก่อนนะโอเคไป ข้าวมันไก่กล่องละเท่าไหร่ครับ
สี่สิบครับ ธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบ
เอาไก่เอาไก่ต้มสิบครับสิบกล่อง ครับผม
แล้วสวัสดีครับ
เอากะเพราหมูสับเท่าไหร่ครับ
กะเพราหมูสับสี่สิบครับ
สี่สิบเอาสิบกล่องครับ
สิบกล่อง
ครับผม
ลูกค้ารอในรถเลยค่ะเดี๋ยวพี่
ได้ครับเดี๋ยวผมโอนตังไว้ก่อนครับเดี๋ยวมา
ลูกค้าสแกนด้านหน้าได้
เดี๋ยวผมโอนเงินไว้ครับเดี๋ยวมา
ได้ค่ะกสิกรค่ะลูกค้า
โอนแล้วนะครับ โอเคทุกคน
เอาไปแจกแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับ
พี่ใช่พี่พี่ได้อยู่ช่องโมโตพาซ่าไหม
ใช่ครับ <laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เขาจำเราได้ว่ะทุกคนอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาคนที่เขาแบบว่าหิวข้าวแล้วกัน <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปให้ก่อน นี่ครับเดี๋ยว เราไปกินด้วยครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้ฝากให้พี่คนนั้นด้วยครับ นี่ครับ ไม่ต้องถอนครับผม
ขอบคุณครับ
ครับอันนี้ ชวบโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเรารีบไปต่อทำเวลาเดี๋ยวจะมืดก่อนนะครับ ลุงครับวินลุงมีกี่คนครับ
มีลูกห้าหกคนครับ
ห้าหกคนใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเอาข้าวพอดีทำข้าวมาเผื่อนี่ครับ
วิ่งห้าคัน ห้าคัน
ห้าเอาห้าคันใช่ไหมครับ ครับ ช่วงนี้เป็นไงบ้างลุง เป็นไงบ้างลุงช่วงนี้
ตอนเช้ายังไม่ได้สองร้อยเลย ลงออกมาสี่ตั้งแต่เช้าเนี่ยก็เข้ามาออกรถมันเงียบ
ยังไม่ถึง คนเขาไม่ค่อยออกอ่ะ
ครับ คิดดูนะสองสามวัน ออกมายังไม่บ่ายโมงสี่โมงลุงวิ่งเลยสองเที่ยวเที่ยวละแปดบาทสิบบาท
อ๋อ
เงียบมากเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไปให้พี่ๆแท็กซี่เนาะน่าเห็นใจเนาะผมก็รู้จักคนที่แบบว่าขับแท็กซี่นะอย่างที่เห็นนะทุกคนแท็กซี่จอดร้างไว้แบบเยอะมากเดี๋ยวผมลองไปถามกันอยู่ว่าเดี๋ยวผมลองไปถามก่อนว่าเขามีกี่คน ลุงครับ มีลุงแท็กซี่กี่คนครับพอดีผมทำข้าวมาครับ
นะ
ผมทำข้าวมาแจกอะครับผมมีกี่คนนะครับ
สี่ห้าคน
สี่ห้าคนครับ เอากะเพราหรือข้าวมันไก่ครับ
อะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมเดินไปให้ดูก็ได้ครับ
แรมคือแจ้ง ครับขอบคุณมากครับ
ครับช่วงนี้เงียบไปลง
โอ้โหแย่เลยครับตรงนี้
ครับ
ครับขอบคุณครับครับ ครับ
ครับผมครับ เขาบอกช่วงนี้แย่เหมือนกันหมดเลย จริงๆทุกคนผมเขินน่ะเอาจริงๆอะทำช่อง YouTube มาคนติดตามเป็นล้านก็จริงแต่แบบเขินเนาะแต่แบบพอทำแล้วมันก็สบายใจอะคือเอาตรงๆนะทุกคนผมมาเป็นถามเป็นขุนพันได้ผมเป็นคนที่ชอบทำบุญแบบคือผมให้ตลอดนะทุกคนแต่ว่าเวลามาให้ของเงี้ยผมจะเขินอะมันเขินนะทุกคนเข้าใจปะ
แล้วกลัวเขาไม่รับด้วย
เออผมก็กลัวเขาไม่รับเลยมีที่ถ่ายด้วยแล้วก็ไม่ได้ถ่ายด้วยเนาะเพราะว่าตอนที่ไม่ได้ถ่ายก็เพราะว่าแบบมันมันมันไกลมากอะคือแบบเสียงไมค์ก็ไม่ถึงอะไรเงี้ยก็เลยตัดออกแล้วกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอไปซื้อข้าวสารเนาะพวกข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปแจกที่ที่โรงพยาบาลสนามนะครับโอเคเฮ้ยเดี๋ยวหลายๆคนสงสัยว่าทำไมเอาคันนี้ทำไมไม่เอาเบนซ์มาเพราะขนได้เยอะจริงๆคันนี้มันก็ขนได้เยอะผมสามารถลงเข้าไปนอนเลยแต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้นอนนะอันนี้ก็เดี๋ยวเหลือไว้ไปให้ยามในหมู่บ้านอ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไปซื้อของแล้วก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันจะเอากลับได้หรือเปล่านะครับไป โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับข้าว สี่สิบห้ากิโลแล้วก็ไข่ก็เดี๋ยวเราจะเอาคันหนึ่งมารับไปอีกเพราะจะมีอยู่สองคันที่รับไปแต่ว่าถามว่ามันขนได้นะมันขนได้นะทุกคนดูดิ มึงอะถือข้าวเลยเดี๋ยวกูถ่ายให้อ่ะ เอาดิได้เปล่า เห็นไหมกูบอกแล้วมันใหญ่เกิน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวดูนะครับว่าคันนี้จะขนหมดไหม ระวังขอบนะ โอ้โห เป็นไงอ่ะเก็บได้เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าตอนไปถึงนะฮะจะเป็นยังไงโอเค ปิดได้ปิดเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในธรรมศาสตร์แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็รู้ไหมว่าการบริจาคต่างประเทศเขาทำกันไหม
ไม่รู้อะ
ที่ผมดูข่าวมานะหมอของขวัญน่ะเขาบอกว่าต่างประเทศอ่ะเขางงนะว่าทำไมประเทศไทยต้องช่วยกันบริจาคนั่นแหละแต่ว่าถ้าพูดในเรื่องของศีลธรรมอ่ะเออมันเออช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบช่วยเหลือเกื้อกูลคนในประเทศกันเองอะไรเงี้ยก็เป็นข้อดีอันนี้คนไทยเข้าใจแบบนี้ไงแต่ว่าต่างประเทศที่เขามองเราอ่ะเขามองเราว่ามันเป็นภาพสะท้อนของความไม่พร้อมของรัฐบาลมันสะท้อนนะทุกคนถ้ารัฐบาลบริหารจัดการดีเราจะไม่ต้องมานั่งบริจาคกันเองช่วยเหลือกันเองแบบนี้ทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการเสียภาษีเนี่ยมันคือการที่ทำให้ชีวิตของเราอะดีขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้ก็มาพูดแบบเรื่องนี้แต่ว่าถามว่าผมอะเดือดร้อนไหมในเรื่องแบบโควิดอะไรเงี้ยมันก็ต้องมันก็มีผลกระทบกันหมดแต่เพียงว่าผมอะมีเงินเก็บมีเงินเก็บที่แบบเออมีเงินสำรองพออยู่ได้แต่แบบเนี่ยที่เราไปบริจาคมาเมื่อกี้แบบที่เป็นพี่แท็กซี่พี่วินมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยคือแบบเห็นพี่วินมอเตอร์ไซค์เขาบอกออกมาตั้งแต่เช้ายังได้ไม่ถึงสองร้อยยังได้ยังแบบว่าค่าน้ำมันยังไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเออคิดเอาดิก็เดี๋ยวถึงโรงพยาบาลสนามแล้วทุกคนไป ทุกคนตอนนี้ก็บริจาคเสร็จแล้วเรียบร้อยอันดูนู่นเขากำลังยกของกันไปอยู่นะครับโอเคสบายใจแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็จะเดินทางกลับแล้วเนาะ
อิ่มบุญยัง
อิ่มแล้วแต่ว่าหิวข้าว
จากเขาแต่เราไม่มีข้าวกิน
เออตอนนี้คือข้าวเช้าเรายังไม่ได้กินเลยทุกคนเอาเป็นว่าใครอยากช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับอยากบริจาคอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาบริจาคได้ที่โรงพยาบาลสนามใกล้ๆบ้านเลยนะ โอเคครับทุกคนวันนี้นะฮะทุกคนหลังจากที่วันนั้นเรา จี ที อาร์ ไปนะครับซึ่งมันก็ขนของได้จำกัดแหละซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาคันนี้นะครับไปขนของเพื่อจะไปบริจาคอีกครั้งหนึ่งนะครับไปช่วยผู้ป่วยนะที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับผมก็จะมีอีกสองคันนะน้องแฝดสยองแล้วก็น้องโน่นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่ที่จะไปซื้อของนะแล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะไปซื้ออาหารแมวกระสอบเนาะน่าจะเป็นสี่สิบโลคนซึ่งมันใหญ่แบบ ใหญ่มากๆนะทุกคนเพราะว่ามีน้อง เอฟ ซี คนหนึ่งนะเขาทักมาเขาบอกว่าช่วยเขาด้วยแบบเขาอยากได้อาหารแมวนะซึ่งผมก็เลี้ยงแมวเหมือนกันนะ
กี่ตัว
เขาบอกว่ามีสิบเจ็ดตัวเยอะมากนะทุกคนผมก็เลยโอเคงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อ่าแมคโครกันเลยดีกว่าไปโอเคทุกคนหลังจากที่วันนั้นเราเอา จี ที อาร์ ไปบริจาคของนะฮะวันนั้นก็หลายคันพอสมควรนะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราก็เลยมาซื้อเพิ่มนะครับพวกข้าวพวกน้ำอาหารอ่าข้าวสารอาหารแห้งนะแล้วเราก็มาจากมากับคนนี้ด้วยนี่มาดูตามมาดู นี่ทุกคนเรามากับใครก็ไม่รู้ มาเรามากับแฝดสยอง Channel ใช่ฮะ เราจะไปบริจาคทั้งหมดสามคันนะฮะเราจัดกลุ่มมาแล้วก็ไปบริจาคพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปบริจาคเสร็จแล้วเราไปถ่ายดูอีกทีหนึ่งนะไป
The next day.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะครับที่เรานะครับกำลังจะเอาของนะครับไปบริจาคเพิ่มเติมนะหลังจากที่วันนั้นเราเอาไปบริจาคค่อนข้างที่จะแบบของมันจำกัดนะฮะวันนี้ก็เลยนี่ทุกคนก็มีช่องแฝดสยองด้วยนะแล้วก็เพื่อนของแฝดสยองแล้วก็คันผมเนี่ยสามคันนะฮะก็จะไปบริจาคกันนะฮะเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันดีกว่าแป๊บหนึ่งนะโอเคทุกคนตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีกี่คันนะฮะนี่คันที่หนึ่งก็คือคันที่สวยที่สุดนะฮะลองมาก็เป็นคันนี้ไหนเขาดูของได้ดิรถนายอ่ะ
ดูของเหรอพี่
ใช่ไม่มีไม่มี
เนาะ ยัง
นี่ทุกคนเต็มคันแล้วคันนั้นก็มีอีกนิดนึง
นิดนึงนิดหน่อยนิดหน่อย
มีมีแต่คันนี้ก็มีอีกตั้งเยอะนะครับ
ตอนนี้นี่
ก็งั้นเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราไปที่โรงพยาบาลสนุมกันดีกว่านะเราไปเจอกันดีกว่าโอเคไป ชวบโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ทำบุญเสร็จแล้วเรียบร้อยก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเดี๋ยวว่างๆนะถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสอีกเดี๋ยวจะมาทำอีกนะครับสำหรับวันนี้ทุกคนฝากนะฮะกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครสนใจชาลิสมาก็ติดต่อมาได้ที่ไลน์ด้านล่างผมเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ